เพราะว่าย้อนไปอดีตอะค่ะคุณนิรันดร์สิ่งที่เราเห็นก็คือเราเห็นการขยับขึ้นแรง แต่เวลาที่เป็น
ใช่
winter เป็นหน้าหนาวก็หนาวเหน็บเหลือเกินนะคะ
หนาวนะ
รอบนี้เหมือนต่างไปยังไงจากรอบก่อนๆ เพราะว่าเราเห็นเริ่มมีการนำมาสู่โลกการเงินแบบดั้งเดิมแล้วก็คือมีการนำตัว Bitcoin เข้ามาอยู่ใน อี ที เอฟ นะคะ
ใช่
ได้รับโอกาสและการที่จะเป็น strategic reserve จากฝั่งรัฐบาลสหรัฐอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเปลี่ยนไปไหมในเทรนด์ที่หลังจาก
ครับ
halving รอบนี้ในมุมมองของนิรันดร์เนี่ยค่ะ
ครับจริงๆอันนี้เป็นคำถามที่ดีอีกแล้วนะคุณเฟิร์น ผมว่าเป็นเป็นคำถามที่คนในวงการเนี่ย ถามถึงตลอดเวลาครับผมคิดว่าที่ผ่านมา
อืม
cycle ของคริปโตเนี่ยหรือว่าสินทรัพย์ดิจิทัลมันอยู่ทุกๆ สี่ ปีใช่ไหมครับตาม
ค่ะ
halving ของ Bitcoin ก็ที่ผ่านมา รอบสี่ สี่รอบที่แล้วเนี่ยก็ค่อนข้างตรงขึ้นขึ้นลงลงตาม cycle
อือฮึ
รอบนี้ก็เป็นรอบที่ค่อนข้างแตกต่าง ผมคิดว่าการที่ สินทรัพย์ดิจิทัลหรือ Bitcoin เนี่ยเข้าสู่ mainstream
อืม
กระแสหลักมากขึ้นเนี่ย มันไม่ได้ influence by cycle ที่ผ่านมาแล้ว อย่างที่คุณเฟิร์นพูดว่าตอนนี้มันมี
อืม
อี ที เอฟ มีนักลงทุนสถาบัน นักลงทุน traditional ที่เข้ามาลงทุนใน Bitcoin ทำให้ มีผลต่อ cycle cycle นี้
ค่ะ
ทำให้ตอนนี้เราถ้าเราถ้าเราดู correlation หรือความสัมพันธ์ระหว่าง Bitcoin กับตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ย
อือฮึ
ที่ผ่านมาความสัมพันธ์หรือ correlation เนี่ยแทบไม่เกี่ยวกันเลย
อืม
แต่ในตั้งแต่มี Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนว่า correlation เนี่ยเริ่มใกล้เคียงขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม
อย่างเมื่อคืนนี้ หุ้นสหรัฐตกหนักมากใช่ไหมครับเพราะว่าทรัมป์บอกว่าอาจจะมี
ค่ะ
recession เกิดขึ้นที่อเมริกา พอหุ้นหุ้นอเมริกาตกจริง ๆ แล้วเราก็มองว่า Bitcoin อาจจะไม่ก็ไม่ควรจะต้องตกตามสิ
อือฮึ
แต่ว่ากลายเป็นว่า Bitcoin กับสินทรัพย์ดิจิทัลนี่คือตกตามหมดเลย เพราะว่าตอนนี้
ค่ะ
correlation ของสินทรัพย์ดิจิทัลกับตลาดหุ้นทั่วไปเนี่ยเริ่มใกล้เคียงมากขึ้นครับ
อืม
เรื่องที่ สอง ที่เมื่อกี้ได้เล่าไปแล้ว คือเรื่องที่ว่าตอนนี้เรามีจำนวนเหรียญเยอะมากครับการที่เราจะมี
อืม
alt season เนาะหลายๆคนมีพูดถึงว่า alt season เหรียญที่ไม่ใช่ alt season คืออะไรขอขออธิบายก่อน
ค่ะ
alt season คือเหรียญอื่นๆที่ไม่ใช่ Bitcoin เนี่ยเรียกว่า alt หรือ altcoin นะครับ
อือฮึ
alt season คือที่ผ่านมาทุกๆ สี่ ปีเนี่ยเวลา Bitcoin พุ่งขึ้นไปแล้ว นักลงทุนก็จะ sell Bitcoin นะครับเอาขาย
ค่ะ
Bitcoin เอากำไรมาซื้อ altcoin แล้วก็ทำราคา altcoin พุ่งขึ้นก็คือ
อือฮึ
alt season ทีนี้รอบนี้ที่แตกต่างไปคือ หนึ่ง narrative ของมันคือ Bitcoin เนาะทุกคนก็ยังโฟกัสกับ Bitcoin เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นบริษัทจะซื้อ Bitcoin
ค่ะ
เขาก็ เหมือนกับยังถือ Bitcoin อยู่ยังไม่ขาย Bitcoin
อืม
มาซื้อ altcoin อันที่หนึ่งอันที่สองคือตอนนี้มันมี altcoin เยอะมากอย่างที่ผมเล่าไปเล่าไปฟังว่ามันมีเหรียญอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับการที่จะผลักดันให้ altcoin เนี่ยหรือว่า เหรียญเหรียญอื่นๆที่ชื่อ Bitcoin พุ่งขึ้น
อืม
ทุกตัวเนี่ยมันต้องใช้สภาพคล่องที่สูงมากๆ
อือฮึ
ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากใน cycle นี้
ค่ะ
ให้สรุปก็คือว่า <laughs> ให้สรุปก็คือว่าผมว่าใน cycle นี้มันแตกต่างจาก cycle ที่แล้วเพราะโฟกัสอยู่ที่ Bitcoin
อืม
แล้วเหรียญอื่นๆมันมีเหรียญเยอะเกินไปที่จะสามารถผลักดันให้เกิด altcoin อย่างเต็มตัว ผมเลยมองว่าตอนจบแล้วถ้าถามผมผมก็จะลงทุนใน
อืม อืม
Bitcoin ซะส่วนใหญ่แล้วก็ใน
ค่ะ
altcoin เนี่ยเราอาจจะต้องศึกษานิดนึงไปค้นคว้าว่า เหรียญเหรียญไหนที่มีศักยภาพจริงๆ
อือหือ
ไม่ใช่เหรียญที่เป็นเอามาปั่นเฉยๆ
อืม
นะครับแล้วก็ลงทุนในบางเหรียญเหรียญนั้น อาจจะไม่สามารถซื้อทุกเหรียญใน altcoin ได้เหมือนเมื่อก่อน
ค่ะพอฟังแบบนี้นะคะ ถ้าอยากจะให้คุณนิรันดร์ลองลองนึกถึงภาพ New Gen เนาะแบบเด็กจบใหม่ first jobber เริ่มทำงานหรือว่าบางคนยังเรียนอยู่เลยเนี่ยนะคะ เขาอยากจะใส่เงินเข้าไปอยู่ในโลกนี้ โลกคริปโตเคอเรนซี portfolio ของเขาหน้าตาพอร์ตของเขาเนี่ยควรจะเป็นคริปโตเคอเรนซีกี่เปอร์เซ็นต์ และในคริปโตเคอเรนซีนั้นควรจะเป็นเหรียญหลักกับตัว altcoin มากน้อยแค่ไหนขึ้นกับอะไรบ้างคะ
คือผมต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็น New Gen เนาะ
อืม
จริงๆ ถ้าสมมติว่าถ้าผมกลับไปอายุยี่สิบย้อนกลับไปอายุยี่สิบ
ย้อนกลับไปไม่กี่ปีค่ะ
<laughs> ถ้าผมย้อนกลับไปได้เนี่ยผมคิดว่าผมส่วนตัวผมจะลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงเพราะอะไรเพราะว่าหลายๆคนอาจจะบอกว่าอ๋อ
<laughs> อืม
เด็กจบใหม่ มีรายได้น้อยไม่สามารถรับความเสี่ยงได้จริงๆไม่จริงนะครับต้องบอกว่า
อือหือ
เด็กจบใหม่เนี่ยเพราะระยะเวลาเขายาวในการลงทุน
อืมค่ะ
เขาสามารถ weather up and down ของการลงทุนนั้นได้ใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้ผมจะลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมากๆเลย
อ๋อค่ะ
เพราะว่าผมคิดว่าเพราะระยะยาวของผมมันมีเวลานานผมสามารถลงทุนเพื่อสิบห้าปีสิบปีผมไม่ต้องใช้เงินในอีกหนึ่งเดือนสองเดือนถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนเลยคือต้องสามารถ แบ่ง ส่วนของการลงทุนออกมาครับ สมัยก่อนตอนผมอายุตอนนั้นเนาะก็ พอดีทำงานที่แบงก์แล้วก็ทำงานใน ทีมงานที่เกี่ยวกับการลงทุนพอดีด้วยแล้วหัวหน้าผมก็บอกว่าจริงๆแล้วเราควรจะโฟกัสว่าเราต้องพยายามออมแล้วก็ลงทุนได้สัก
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่ตัวเองมีอยู่
อืม ค่ะ
ครับมันไม่ง่ายเพราะลงเพราะว่าตอนนั้นเราอาจจะมีรายได้ที่น้อยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเยอะมากๆครับแต่ต้องมีโฟกัสมีมีความพยายามมีตั้งเป้าว่าเราจะลงทุนให้ได้ save ให้ได้ลงทุนให้ได้สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
อือหือ
ครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องมองว่าโอเค เราลงทุนไปเพื่ออะไร
ค่ะ
ถ้ามีเป้าหมาย
อืม
ว่าเราลงทุนไปเพื่อซื้อรถลงทุนไปเพื่อซื้อบ้านหรือว่าลงทุนสำหรับโปรเจกต์โครงการต่างๆมันทำให้เราโฟกัสแล้วเหมือนกับมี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 เป้าหมายเนาะแบบเออให้ให้ให้บรรลุเป้าหมายนั้นครับ
อืม
พอเราเจียดเงินออกมาเพื่อลงทุนได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่หลายๆคนก็คิดอยู่คือเฮ้ย ลงลงทุนอะไรดีแล้วก็ลงทุนเมื่อไหร่ครับอาจจะว่าเฮ้ยตอนนี้ราคามันแพงแล้วมันสูงมากอย่าเพิ่งซื้อตอนนี้ราคามันต่ำมากก็อย่าเพิ่งซื้อใช่ไหมไม่กล้าซื้ออีกถูกไหมครับคือตอนจบแล้วก็จะมีหลายๆคนที่
อือหือ ก็ไม่กล้าซื้ออีก ค่ะ
เจียดเงินออกมาได้แล้วแต่ก็ไม่กล้าลงทุน
อืม
นะครับหรือว่าหาจังหวะ จนตอนจบก็ไม่ได้ลงทุนอยู่ดีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นกลับมาถึงที่คุณเฟิร์นเล่าเรื่องว่า ดี ซี เอ เนี่ยสำคัญเพราะว่าพอเราเจียดเงินมาได้เนี่ยเราต้องลงทุนอย่างมีวินัย
อืม อือหือ
ครับก็อาจจะลงลงทุนทีละนิดทีละนิดนะครับพอ
อืม
พอเรารู้ว่าโอเคเราเรามีเงินก้อนที่จะลงทุนแล้ว เราก็จะกลับมาเรื่องว่าเราจะ structure ไอ้ portfolio ตรงนี้ยังไงนะครับ
อืม
ถ้าถามผมผมอย่างที่บอกไปว่าผมจะลงทุนในสินทรัพย์ที่เสี่ยงมากๆเพราะเวลาผมมีเยอะครับเสี่ยงมากๆมีอะไรบ้าง
ค่ะ อืม
ก็ผมว่าก็ จะเป็นพวกหุ้น tech นะครับที่มีศักยภาพในการเติบโตระยะยาวนะครับ
อือฮึ
หุ้น tech มีอะไรบ้าง ตอนนี้มีเทรนด์เรื่อง เอ ไอ เนาะเราเราเชื่อว่า เอ ไอ เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนโลกใน ห้าปี สิบ ปี แล้วคงจะลงทุนตรงนั้น
อือฮึ
หรือ digital payment ดิจิทัลต่างๆ เพราะสิ่งนี้มันเป็นเทรนด์อยู่แล้วนะครับ รวมถึงคริปโตเคอเรนซีหรือสินทรัพย์ดิจิทัลด้วยนะครับแล้วพอเรารู้ว่า universe ของสิ่งที่เราจะ invest มันมีอะไรเนี่ยเราก็ต้องมองว่าเราจะแบ่งจัดสรรยังไง ตรงนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนว่าแต่ละคนมีสไตล์ในการลงทุนยังไงนะครับ
อือฮึ ค่ะ
บางคนก็อาจจะ ชอบความเสี่ยงสูงนะอย่าง
อืม
Bitcoin เนี่ยเพิ่มอาจจะอย่าง Bitcoin หรือสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยอาจจะวันหนึ่งลงลงมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ภายในไม่กี่อาทิตย์ แล้วก็เสร็จแล้วก็พุ่งเงิน สิบ เท่า
อืม
ภายในกี่เดือนนะครับผมคิดว่า สิ่งนี้ไม่ไม่ใช่ทุกคนสามารถรับความเสี่ยงตรงนี้ได้ หรือรับความผันผวนตรงนี้ได้
ค่ะ
ก็ต้องจัดพอร์ตนะครับผมคิดว่าถ้าเริ่มต้นเนี่ยแล้วแต่ความแล้วต้องบอกว่าแล้วแต่ risk appetite หรือการยอมรับความเสี่ยงของคนนั้นเนาะถ้ารับความเสี่ยงได้เยอะก็ใส่คริปโตไปเลย
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
ถ้ารับเดี๋ยวนี้ถ้ารับความเสี่ยงได้น้อยก็อาจจะสัก สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ผมคิดว่าคริปโตเป็น นวัตกรรมอันหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนโลกได้ในอนาคต ผมก็ยังเชื่อว่าควรจะลงทุนในคริปโตส่วนน้อยอย่างน้อยๆต้องมีสักนิดนึงนะครับแต่ต้องศึกษาก่อนนะว่าคุณต้องมีมุมมองนี้จริงๆนะครับอาจจะมี
อือฮึ อือฮึ อะฮะ
Bitcoin แต่ใน สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นที่เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่เป็นคริปโตอาจจะเป็นส่วนใหญ่เป็น Bitcoin ซึ่งมีความเสถียรมีความมั่นคงสูงและอาจจะมีส่วนเล็กๆที่อยากจะลงทุนตามกระแส
อือฮึ
ก็ทำได้แต่อย่างที่บอกว่าถ้าจะลงทุนตามกระแสเนี่ยต้องศึกษาก่อนว่ากระแสมันมาตอนนี้แล้วมันจบเมื่อไหร่
อืม
และอาจจะต้องมีการตั้งเป้าว่าซื้อที่ซื้อที่ราคาเท่าไหร่ขายที่ราคาเท่าไหร่อย่างมีวินัย
ค่ะ จับมือทำให้ลงทุนเป็น New Gen Investor